เวทีนี้นะครับนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า พวกเรารักกันทุกคนนะครับในสายงานการเงินนะครับ มีอะไรกับคุยกันนะครับ ไหน เนี่ยเผื่อหัวหน้าก็ไม่อยากจะให้เสียเวลามากนะครับ แต่ว่า ดีใจนะครับแต่พวกเรา ตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสนะครับ แต่ว่าหัวหน้าแล่นอยู่คนเดียวก็ไม่ได้นะครับลองให้ลองให้ ป้องก็เวลา น้องๆสักสิบนาทีได้ไหมน้องตบมือที่สักสิบนาทีได้อ่าเริ่มจากมอตวที่หนึ่งนะครับมอเริ่มจากมอตวที่หนึ่งอ่ามอตมอตวที่หนึ่งแรงมังแรงมัง
ชีวิตจะก้าวหน้าอย่ามาซ่าการเงิน
ครับผมเป็นน้องใหม่ของมตบสี่หกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็น้องใหม่ใสบริสุทธิ์อยู่นะครับ ก็ มีความรู้สึกยินดีที่ได้เห็นพี่ๆน้องๆ ทั้งพี่ๆที่เกษียณไปแล้วนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญก็ให้เกียรติมา ร่วมงานกับเราวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านครับ พี่ๆน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับนะครับก็ขออนุญาต ทางอดีตผู้บัญชานะครับหัวหน้าวิโรจน์นะครับหัวหน้าการเงินทุกท่านนะครับ น้องๆการเงินทุกคนนะครับก็รู้สึก เป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขอให้ ต่อไปนะครับถ้า ท่านใดได้ยื่นมือรับจากหัวหน้าวิโรจน์ก็ดำเนินการต่อนะครับ ทุกปีนะครับมีทุกปีนะครับครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าวิโรจน์นะครับที่ได้จัดงานให้พวกเราในวันนี้ครับสำหรับผมก็อาจจะไม่ใช่คน พื้นเพทางภาคใต้นะครับแต่ก็อยู่ที่พื้นอยู่ภาคใต้มา สิบแปด ปีครับผมครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอสวัสดีครับ น้องๆพี่ๆนะครับเราทหารการเงินทุกคนนะครับอดีตผู้บังคับบัญชา นะครับพี่วิโรจน์นะครับหัวหน้าการเงินกองทัพภาคที่สี่ นะครับและก็ต่อไปข้างหน้านะครับก็น่าจะมีวาทีหัวหน้าการเงินคนใหม่นะครับก็คงจะมีการจัดงานนะครับแบบนี้ตลอดไป นะครับเขามีบูรพาพยัคฆ์นะครับผมว่าต่อไปของ หมู่เราเนี่ย ทักษิณขดชัดซ่านนะครับผมว่านะครับกองพลทหารราบที่ห้านะครับก็พร้อมสนับสนุนนะครับและก็ช่วยเหลือพี่ๆน้องๆทุกคนขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมพันโทสุนันท์ สิริอักษรครับการเงินครับน้อยสี่ครับถือว่าเป็นน้องใหม่ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งติดยศไม่นานนะครับก็ขออนุญาต ขอบคุณ พี่ๆนะครับที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็หัวหน้าวิโรจน์นะครับที่จัดงานให้น้องๆมาตลอดระยะเวลาที่รับตำแหน่งนะครับรู้สึกว่าจะบินปีที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่เสียสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับเหล่าทหารการเงินกองทัพภาคที่สี่ทุกคนนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ว่าเหล่าทหารการเงินทุกคนนะครับ ในการจัดงานทุกปีก็ให้ความร่วมมือกันทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ มาร่วมงานกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ แล้วก็ เป็นจำนวนมากกันทุกปีนะครับทั้งครอบครัวของเราด้วยนะครับ ก็อยากให้มีการจัดงานแบบนี้ไปทุกปีนะครับ เพราะว่าเป็นการสานสัมพันธ์ของพวกเราเหล่าพี่น้องทหารการเงินนะครับ ก็อยากให้มีกันทุกปีนะครับ ก็ครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณหัวหน้าวิโรจน์นะครับ ที่ว่าเป็นแม่งานนะครับในการ ริเริ่มโครงการนี้นะครับ ก็ปีครั้งนี้ก็ไปเป็นครั้งที่สามนะครับ แล้วก็ต่อไปก็อาจจะมีครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานครับ
สวัสดีครับพันโทสุปรีนแก้ว หัวหน้าการเงินมทบสี่สามครับ ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้และก็ขอขอบคุณท่านหัวหน้าวิโรจน์เป็นอย่างสูงเลยที่ทำให้ มีการมีงานในในคืนนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ ขอร้องสักหนึ่งผลงานเพลงก่อน พูดเล่นครับ ก็สวัสดี อดีตผู้บังคับบัญชาเรานะครับโต๊ะนู้นนะครับ ก็เคยคุ้นหน้ากันคุ้นตากันด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านการเงินกองทัพภาคที่สี่นะครับ ผมพันโทขนองเป็นซอการเงินบนพัฒนาสี่ของหอยโข่งนะครับ ใครไปแถวนั้นยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับครับ ฝากคำหนึ่งไว้เพราะว่าผมเป็นนักเรียนในสิบรุ่นสองทับสี่หนึ่งครับ นักรบไม่ต้องนอนครับ
ครับ สนุกสนานมากครับวันนี้จริงๆอยากจะออกมาเต้นด้วยแต่เต้นไม่เป็นนะครับ โอ้วันนี้บรรยากาศมันมากมันมากสนุกมากนะครับพี่โรจน์เป็นแกนกลางของพวกเราทุกคนนะครับก็ผู้บังคับบัญชาอดีตผู้บังคับบัญชาแวะเวียนเข้ามาก็มีการสานต่อกันนะครับแล้วก็ไม่ว่า กีฬาหรือว่าการกิจกรรมในแต่ละวันในแต่ละปีนะครับสิ่งที่พี่โรจน์ได้ทำไว้นะครับแน่นอนว่ามันต้องมีการสานต่อนะครับแล้วก็มีความร่วมแรงร่วมใจพวกเราเป็นทุกส่วน พวกเราทุกคนเป็นแต่ละส่วนชิ้นเล็กๆทุกคนที่ประกอบกันเป็นการเงินของทัพภาคที่สี่นะครับ ต้องขอบคุณพี่โรจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับสนุกมากๆครับ
นะครับได้ฟังกันทุกคนเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนจะได้นะครับ หัวหน้าประจำปีหน้าแต่ว่าเบอร์ที่จะได้หัวหน้าก็ไม่รู้นะครับว่าเบอร์ไหนก็ดูเอาเองนะครับ นะครับ บุคคลเหล่านี้ครับพี่ๆทุกคนเหล่านี้ที่จะต้องขึ้นมาเป็นนายทหารการเงินของทัพภาคสี่คนต่อไปนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับตบมือให้กับตัวเองในวันนี้หน่อยครับตบมือในนะครับในความร่วมไม้ร่วมมือทุกความร่วมไม้ร่วมมือของพวกเรานะครับก็ทำให้เรามีความสุขในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าแสดงตัวมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย นะครับก็ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ เรายังมีอีกสามชั่วโมงที่จะเต้นกัน ถ้าเกิดว่าไม่พอนะครับ ค่อยมาว่ากันปีหน้านะครับนะครับนะครับก็ ก็ขอขอบคุณ ทุกน้ำใจทุกไมตรีที่น้องๆนะครับมอบให้ กับหัวหน้านะครับพูดว่าหัวหน้าดีกว่าเพราะว่า ไม่ว่าหัวหน้าจะประสานไปที่ไหนนะครับน้องก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีทุกครั้ง แล้วก็นะครับซาบซึ้งในน้ำใจของน้องที่มอบให้นับครับกับกองทัพภาคสี่ นะครับก็ หัวหน้าว่า หัวหน้าประจำหัวหน้าก็คงไปเป็นนักการเมืองนะครับก็ขอให้น้องๆที่อยู่ในพื้นที่นะช่วยเลือกหัวหน้าด้วยนะครับจริงๆแล้ว พูดเล่นนะครับพูดเล่นเพราะว่าหัวหน้าไม่มีศักยภาพแต่ว่าหัวหน้าชอบแค่นั้นแหละครับชอบ ชอบให้คนอื่นมีความสุขนะครับแต่ว่า คนอื่นไม่ค่อยชอบให้หัวหน้ามีความสุขนะครับก็เลยบอกว่าขอให้น้องๆทุกคน นะครับกินกันให้เต็มที่ เบียร์ยังมีอีกเยอะนะครับเหล้ายังมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเอาเต็มที่นะครับแล้วก็นอนแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นก็กลับบ้านกันอย่ากลับบ้านตอนเมานะครับ เพราะว่าใส่หมวกกันน็อกสองพันนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่ากลับบ้านกัน นอนให้ แล้วก็ตอนเช้าที่นี่มีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับแล้วก็นอนให้สบายนะครับตื่นมากี่โมงก็ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยกลับบ้านกันเพราะว่าห่วงที่สุดก็คือห่วงว่าคนมาร่วมงานกับเราแล้วกลับไปเกิดอุบัติเหตุแล้วเพื่อนเพื่อนที่อยู่ที่นี่มันจะมีความสุขได้ไงนะครับในเมื่อรู้ข่าวว่าเพื่อนนะครับประสบอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนพึงระลึกอยู่ตลอดว่าอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทกับชีวิตนะครับ ขอให้ อ้าวว่าไงนะครับ
วันนี้คือวันของเราทุกคนต้องมีความสุขออกมา สนุกสนานด้วยกันนะครับ ทั้งมทบสี่หนึ่งและสี่สามที่ผมเคยอยู่มา ถ้ามึงไม่มาเดี๋ยวก็เคยเจอกับกู
ไม่ที่พูดนี้หมายถึงว่าปีหน้าเจอกับกูเปล่าไม่รู้นะครับก็ก็โอเคนะหัวหน้าก็คงไม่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 ขอเวลาจากน้องๆมากแล้วเพราะว่าดูแล้วแถวหน้าก็เริ่มจะนะครับ อยากจะเต้นอีกแล้ว นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ใครลืมโทรศัพท์ไว้บ้างไม่รู้ว่ามารับหรือยัง เพราะฉะนั้นโทรศัพท์โทรศัพท์ อ๋อมารับแล้วนะครับมารับแล้ว สองเครื่องนะครับโทรศัพท์สองเครื่อง ไอ้ที่